ทำบุญกับพระอรหันต์ช่วยโยมแม่ได้พ้นทุกข์ หลวงปู่พวงสุเวโร สืบต่อปฏิปทาหลวงปู่ขาวอนาลโย จากรุ่นสู่รุ่น ทำบุญกับพระอรหันต์ช่วยโยมแม่ได้พ้นทุกข์ พระครูวีรธรรมานุยุตหลวงปู่พวงสุเวโร วัดป่าปูลู สันติวัฒนา อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี หลังจากที่หลวงปู่พวงสุเวโรได้บวชแล้ว พุทธศักราช 2493 ท่านได้กราบลาหลวงปู่ศรีลาเทวมิตโต ไปอยู่กับหลวงปู่ขาวอนาลโยที่หวายสนอย วันหนึ่งเมื่อภาวนาแล้วจิตสงบ ปรากฏเห็นโยมแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว อยู่ในสภาพทุกข์ยากลำบาก พักอยู่ในเพิงหมาแงน เสื้อผ้าขาดกระรุ่งกระริ่ง ตะกร้าหมากว่างเปล่า หลวงปู่จึงเกิดความสงสัย เพราะลูกก็เคยบวชหลายคน แล้วยังเคยทำบุญให้ทาน ถวายจังหัน ถวายกฐินอยู่เป็นประจำอีกด้วย เมื่อพิจารณาหาสาเหตุจึงรู้ว่า เพราะพระที่โยมแม่ทำบุญด้วย เป็นผู้ไม่รักษาศีลให้บริสุทธิ์ ทานที่โยมแม่ทำจึงได้บุญน้อย เมื่อจิตถอนออกมาจึงไหว้พระแล้วอธิษฐานว่า เมื่อไปบิณฑบาตขอให้คนใส่หมาก จะได้นำไปทำบุญอุทิศให้โยมแม่ พอตอนเช้าไปบิณฑบาต หลวงปู่เดินเป็นรูปที่สาม มีโยมเอาหมากมาใส่บาตรให้เฉพาะแต่หลวงปู่ ไม่ใส่ให้รูปที่หนึ่งและสอง เมื่อกลับถึงที่พัก ยังไม่ทันได้จัดอาหารฉัน หลวงปู่รีบนำห่อหมากไปน้อมถวายหลวงปู่ขาว พร้อมกราบเรียนว่า ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ เคี้ยวหมากให้แน่ อุทิศให้แม่ หลวงปู่ขาวท่านก็รับว่า เออ แล้วท่านก็นำมาเคี้ยว ครั้นตกกลางคืน หลวงปู่ภาวนาจิตสงบ เห็นโยมแม่กินหมากปากแดง หมากพลูล้อมตัวเต็มไปหมด ทั้งยังห้อยย้อยตัวอยู่บนอากาศด้วย ท่านก็มาพิจารณาอีกว่า ทำอย่างไรโยมแม่ถึงจะมีผ้านุ่งผ้าห่ม เมื่อจิตถอนออกมาแล้วก็ไหว้พระแล้วอธิษฐานจิตว่า ขอให้ได้ผ้า วันต่อมาก็มีคนเอาผ้าขาวมาถวายในเวลาที่ไปบิณฑบาต เป็นผ้าฝ้ายดิบทอเอง เมื่อท่านฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว ก็นำผ้านั้นไปซักแล้วย้อมด้วยหินสีแดง แล้วนำไปตาก พอแห้งแล้วก็นำกลับมาย้อมอีกหลายครั้ง เสร็จแล้วพับผ้านำไปวางตรงหน้าหลวงปู่ขาว พร้อมกราบเรียนว่า ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ บังสุกุลแน อุทิศให้แม่ หลวงปู่ขาวท่านก็ชักบังสุกุลให้ พอเวลากลางคืน หลวงปู่ก็ภาวนาเห็นโยมแม่นุ่งผ้าใหม่ และยังมีผ้าอีกมากมาย ห้อยย้อยเต็มไปหมด แล้วท่านก็พิจารณาอีกว่า ทำอย่างไรโยมแม่จะมีที่อยู่ ท่านจึงอธิษฐานจิต ขอให้ชาวบ้านมานิมนต์หลวงปู่ไปสวดมนต์ทำบุญ ต่อมาไม่นานก็มีชาวบ้านมานิมนต์หลวงปู่ขาว พร้อมทั้งหลวงปู่พวงไปสวดมนต์ เสร็จพิธีก็ได้รับถวายปัจจัยมา พอตกเย็น หลวงปู่ขาวก็บอกกับพระทุกรูปว่า ปัจจัยที่ได้รับมา อย่าเอาไปซื้ออย่างอื่น เพราะไม่จำเป็น พวกเราอยู่ที่นี่ บริขารเครื่องใช้ก็มีพอใช้กันอยู่ทุกรูป ให้ทำตามคำที่ท่านพวงอธิษฐาน ให้ไปจ้างเขาเลื่อยไม้ทำกุฏิและฐานให้แม่ท่าน หลวงปู่จึงไปจ้างคนยวนที่อำเภอสว่างแดนดิน มาเลื่อยไม้สร้างกุฏิและฐาน เสร็จแล้วนิมนต์หลวงปู่ขาวรับเพื่ออุทิศให้โยมแม่ คราวนี้ไปภาวนาตอนกลางคืน กลับไม่เห็นโยมแม่ บริเวณที่โยมแม่เคยอยู่ก็ว่างเปล่า ท่านจึงตามหาโยมแม่อยู่ทั้งคืน จนกระทั่งสว่าง จิตก็ยังไม่ถอน จนได้เวลาบิณฑบาตแล้ว เพื่อนพระมาเคาะกุฏิเรียก จิตจึงถอน ท่านจึงรีบไปบิณฑบาต กลับมาฉันเสร็จแล้วก็นั่งสมาธิ เดินจงกรม ตามหาโยมแม่ทั้งวันทั้งคืน จนผ่านไป4 วัน ท่านอดไม่ได้ จึงไปหาหลวงปู่ขาวที่กุฏิ ไปเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก หลวงปู่ขาวถามว่า มาหยัง หลวงปู่พวงกราบเรียนว่า ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ หาแม่บ่เห็น หลวงปู่ขาวท่านบอกว่า ขึ้นสูงสูง หลวงปู่พวงจึงกราบลาแล้วไปภาวนาหาต่อ กำหนดจิตหาบนยอดไม้สูงสูงก็หาไม่พบ หาบนยอดเขาสูงสูงก็หาไม่เห็น หาอยู่อีกหลายวัน จึงมาคิดทบทวนที่หลวงปู่ขาวบอกให้ขึ้นสูงสูง มันคือที่ไหนกันแน่ หรือจะเป็นสวรรค์ ท่านจึงรวบรวมพลังจิตทั้งหมดที่มีอยู่ตามหาอีกครั้ง จิตก็วูบลง ปรากฏก็เห็นวิมานของโยมแม่อยู่บนสวรรค์ เห็นร่างกายเป็นทิพย์ของโยมแม่ จึงได้สบายใจว่า โยมแม่ได้ขึ้นสวรรค์พ้นจากทุกข์แล้ว ครั้นตกเย็นก็ไปกราบหลวงปู่ขาวที่กุฏิ หลวงปู่ขาวก็พูดขึ้นทันทีว่า บอกให้ขึ้นสูงๆนานแล้ว เพิ่งขึ้นเมื่อคืนนี้หรือ หลวงปู่พวงกราบเรียนตอบท่านว่า ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ขึ้นเมื่อคืนนี้ หลวงปู่ขาวก็พูดเชิงบ่นว่า เฮ้อ โง่ตาย ในพรรษาที่1 ถึง 3 หลวงปู่พวงไม่ได้อยู่จำพรรษาร่วมกับหลวงปู่ขาว แต่ท่านยังคงหาโอกาสไปกราบนมัสการและศึกษาธรรมะกับหลวงปู่ขาวอนาลโยอยู่เสมอๆ เพราะสถานที่ที่ท่านจำพรรษาอยู่ไม่ไกลกันนัก พอเดินทางถึงกันได้ในวันเดียว ท่านได้มีโอกาสอยู่ร่วมจำพรรษากับหลวงปู่ขาวอนาลโยที่ดงหม้อทองจังหวัดสกลนคร ซึ่งตรงกับพรรษาที่5ของท่าน